เปิดหมวก เห็นหนานไป เอาอีแผลเป็นขึ้นมาเนาะ เออละเออแผลเป็นเออ เดี๋ยวสูบยาก่อน องค์ศิรัตน์ที่ไหน เราอยู่ใส่ก็ได้แล้วว่า มันชื่อว่ามอดนะ มันชื่อว่ามอดกับอี อีกระบวนอีกระบวน เอออีกระบวน เยี่ยมเพื่อว่านอนที่ว่าไปส่งตั้งแต่พูดเลยเออล่ะ มึงมีปัญหาอย่างพอดพัด นั่นแหละที่กูแยงดากใส่มึงอ่ะ มึงนั่งลงนะกูบอกอ่ะ พวกกูยึดอำนาจมึงแล้วใช่ไหม มึงยังบ่เชื่อวะ มึงยังบ่เชื่อวะ มึงมานั่งกันวะ อยู่เสียนะ เอาฝรั่งเศสออกมาด้วย อ่าละวิกิเดีย กูบอกว่ามึงอยู่เสือกมัด เห็นไหม เห็นไหม มึงยกขึ้นมาอย่าง เอาบัก นิยมสลามฆ่าเขาออกมาด้วย ตายไหม ตายไหม เอาไปตายออกมาด้วย ตายว่าตายกูไม่รู้หรอกอ่า ปานพระเจ้าแผ่นดินอยู่โยเสือ ปานพระเจ้าแผ่นดินเข้ามา เข้าใจไหม กูได้ไปเบ้าแทนเล่า ฮะ กูได้ไปเบ้าแทนเล่า หัวหน้านบดิจิทัลน่ะ กูต้องเอาขึ้นมา กูบอกอะ ทุกคนประเทศไทยทายออกมาแล้วยัง ทายออกมาแล้ววะ ในไล่เห็นวะเออนั่นแหละไล่เบิ้ง ไปไป มึงเล่นเอาอย่างกับกู บักไหนเสนอเอาชีวิตกูไปบักไหน บักไหน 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 กูได้มามันโลกแล้วบักไหน บักไหน โคตรแมวเอ้ย คุยเอ้ย บักราชวงศ์จักรีไทยหัวคุยบักโคตรแมวเอ้ย คุยเอ้ย บักงัวเอ้ย